สิหักเมียไม่ลายก็หักเมียเก่าไอ้สิเอาสิเอาสิเอาใจเจ้าอย่างเดียวอุ้ยพี่ขอถามอะไรสักนิดๆหน่อยๆจะได้ไหมลูกจ๋า นิดเดียว ไม่เยอะหรอก
ได้ได้ค่ะได้
มีผัวมีลูกมีแฟนมีครอบครัวหรือยังตอนนี้โสดอยู่ไหมรับคนเข้าไปในใจไหมพี่ขอเบอร์จะได้ไหมถ้าเกิดว่าพี่จะแอบเมียไปหาหนูจะได้ไหมฮะ
โอ้โห
น้อยเดียวบ่หลายหรอก
เอ่อ
เฮ้ยอย่าลังเลสิ ลูกจ๋าหนูเป็นคนที่ไหนนี่
เป็นคนจันทบุรีค่ะ
โอ้ สาวเมืองจันทร์แจ่มจันทร์มีผัวไหมหนอ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยนั่นไง พอดีมันพอดีพอดีเลยเห็นไหม เมียพี่เพิ่งตายเมื่อเช้าเนี่ย เห็นไหม บุญพาวัฒนาเสริมส่งให้เรามาเจอกัน เออ ล่านังเอ้ยขั้นน้องเป็นไหมพี่สิเป็นไฟ ขั้นไอ้บ่ตายสิบ่ว่างน้องให้เป็นอื่นขั้นเดือนยังไงกลางคืนพี่สิบ่แปรปันปินคือดังดามละดังกันเด้อ ลูกจ๋าเอ้ย หุยพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเมียพี่ได้ยินเฮ้ยเมียพี่ตายไปแล้ว
อ๋อ
จ้า สวยหวานเจี๊ยบ
หมดค่ะหมด
ปาดทูเก่งจังเลยหนูเก่งกว่าเมียพี่อีก เมียพี่มันปึก
โอ้
เออยิงบอดมันยังยิงไม่น็อกเลยปะเถอะ เก่งที่สุดเลยเห็นนะ
เก่งขนาดนี้จะพอเป็นแฟนพี่ได้ไหมคะ
เอาผู้ชู คิบิระตูฟูไดฮีฟาฮูเนฮูฮีนี่นี่ตูฟาฮูเดฮูฮียอมรับโดยเดว่า มีเมียแล้วใจรักเมียแน่แน่วไม่เคยแปรผันเมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อ จนใจไว้วันลงเอยเรารักกันเบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจเปลี่ยนไปเป็นสองเมียรู้เมียจะต้องปวดใจยิ่งหนักตายรถอีปอบทางอย่างมึงตายซะ เดี๋ยวเราตกลงกันก่อนนะเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินไก่หนูน่ะมาเป็นแฟนพี่แต่ถ้าเราได้กินไก่เดี๋ยวพี่อ่ะ ไปเป็นแฟนหนูนะตกลงกันก่อน โอเคนะ เห็นนะมือกันเลยนะ เอาคำว่าไม่พูดเบาๆก็เจ็บอู้ มันเจ็บไปทางหัวใจ ดีพีเอส
อุ้ย
ลูกจ๋าเตรียมตัวอุ้ยอย่าร้องอย่างนั้นสิจะหายใจคว่ำพี่ยิ่งเป็นคนอับปีอยู่ประตูไอเราก็
โอเค
อัปมงคลซะด้วยทีนี้ <laughs> ก็คิดลึกไปเลย อย่าร้องอย่างนั้นสิ เอาเนี่ยสวย สวยอุ้ยบ่หมานแต่ว่าบักทากจวมเอ้ยตกรถไตไว้ล่ะ บ่หมานพูดพอเอ้ยซับกล่องมาเร็วเอ้ยบอดจ้าบอดเดี๋ยวพี่จะบังกระสุนให้หนูเองยิงมันเออเดี๋ยวพี่จะบังกระสุนให้หนูเองเห็นนะเห็นนะเออพี่ดูแลหนูดีที่สุดอยู่แล้วนั่นมาแล้วเอามาสิลูกจ๋าเอามาสิ
นี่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 
เอามันเอามัน เอออยู่เทิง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  น่าเห็นไหม มันดึงตัวเอง
มันชุบตัวเองได้อ่ะ
ใช่มันมีตัวเอง
อุ้ย
น่า อ่ะจูพี่บอกแล้ว
ไม่ได้คิว
ย่องพี่หน่อยสิ ย่องพี่หน่อยของพี่มักย่องไหมย่องแน่ย่องแน่ พี่เก่งไหม
หึ
เอาเออหนูย่องพี่หน่อยสิ
เก่งค่ะ
พี่เป็นคนมักย่องอะนะเฮ้ย
Help อ๋อ
ลบลบลบ เอออันนี้ตายจริง พี่เก่งไหม หนูย่องพี่หน่อยสิ
หมาหน้าโคตรตึงอ่ะ
เออขอบคุณครับ
พาไปซื้อกระสุนนะ
จ้า อย่าทำเสียงอ่อยพี่สิ เออพี่ยิงใจง่ายอยู่เดี๋ยวพี่พุ่งเหลาชายใส่นะ ชอบทำเสียงอ่อยพี่นะ
โอ้ย
ทำเสียงอ่อยเสียงหวาน ใส่พี่เว้ย หนูยั่วพี่เหรออย่ายั่วพี่นะ เดี๋ยวพี่จะยิง flare ก่อนหนูจะเอาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอให้
เอาใจอะค่ะ
ฮะนี่ ปากหวานซะด้วย <laughs> ปอปองปองกระปองปอปองปองสอซองซองกระซองสอซองซองซองโหซองเห็นปนเซนเวียนกันมอนแตนนกแกนแว่นห้องนกเขาเมาเจ้า ปลาอย่างขึ้นผู้ไวไวกระรับตอนแมงงอดตัวบักไงที่เข็บตะขาบกบกาปะกะโตแมงวละแมงเงางูละงูลางูจงอางพระยังเจ้าป้าเจ้าเขาเหล็กหินน้ำปุ่นไฟเทพเจ้าเราเทพาลูกขาเทวดา สาธุสาธุเทพเจ้าพวกเราเทพาให้แฝกันผู้ขาขึ้นไปสู่ละเมืองแม้นขึ้นไปหาพญาแถนอยู่แดนสวรรค์ฟ้าผู้พนังละค่อยถ่าแจกไก่ในเมืองหลุมแจกให้ชุ่มพี่น้องทางใต้มนุษย์คนให้มาตกจนจนไหลลงมาคือน้ำแกงตกแห้งให้อังหล่นตกลงมาแล้วขอให้ได้ปืนดีๆเด้อ เพียง ถึงพี่จะ ไม่เคย ไปวัดแต่ถ้าน้องแจ่มจันทร์จะไปวัดไปเลยอะไร <laughs> เหี้ยอะไรวะ
ฮะ
ถึงพี่ จะมีเมียแล้วแต่ถ้าเรากินบักเงียวเราก็จะเสียบกูดู
<laughs> โอ้ย
จะคมกี่โมงวะเนี่ยเออถึงพี่จะไม่ใหญ่แต่พี่ ก็เอวดีเออถึงพี่ เอวไม่ดีแต่พี่ก็โอนไวกูดู เหี้ยอะไรวะ จะคมกี่โมงวะเนี่ย
โอ้ยกว่าจะคมงงตั้งนาน
เออเว้ย เออนั่นแหละ
Help! อ๋อ
เฮ้ย ใครอะใคร
Watch out!
มาร์ค
มันนอนติ๋มมันนอนอยู่ค่ะมันนอนอยู่
ใคร อยู่ไหน ลบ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยตายต่อหน้าต่อตาพี่เลย อุ้ย อุ้ย ยิงไม่คมเป็นผู้ชมเฉยประตู
ไม่เห็นน่ะ
ไอ้เรียบร้อย
โอ๊ย
มันคมอยู่ <laughs> ใครบอกมันไม่คม